สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง วีเอ็นพี มีเรื่องเล่า คลิปนี้ผมก็มาอยู่แถวแถวแยกหลักสี่ ใกล้ๆกับซอยแจ้งวัฒนะ ซอยแปด ก็จะพามาดูนะครับ สถานีหลักสี่ของโครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพูช่วงแครายมีนบุรี โครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพู โดยระยะแรกนะครับ ก็จะเปิดให้บริการเป็นบางช่วง จากสถานีมีนบุรีถนนรามคำแหง จนมาถึงสถานีหลักสี่ ถนนวิภาวดี ขณะนี้อยู่ระหว่างการทดสอบเดินรถ โดยจะมีการทดสอบเดินรถเสมือนจริง ตั้งแต่เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นเวลา สาม เดือน ซึ่งในระหว่างมีการทดสอบการเดินรถเสมือนจริงนะครับก็จะเปิดให้ประชาชนได้ทดลองใช้บริการฟรี ก่อนจะเปิดให้บริการบางช่วงอย่างเป็นทางการในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามกำหนดการเดิมนะครับของรถไฟฟ้าสายสีชมพู ช่วงแครายมีนบุรี เขาก็จะเปิด ตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่ก็เกิดปัญหานะครับ สาเหตุของความล่าช้าหลักใหญ่ก็คือไข้หวัดโควิด สิบเก้า ก็มีการปิดประเทศขาดแคลนแรงงานนะครับ การส่งมอบพื้นที่ล่าช้า แล้วก็มีผู้บุกรุกด้วยนะครับ บุกรุกพื้นที่ อย่างตรงช่วงคลองเปรมประชากร ก็ไม่สามารถจะสร้างทางวิ่งได้ เป็นเวลาถึงหนึ่งปีเลยนะครับ ต้องเคลียร์บ้านที่อยู่ริมคลองที่ขวางทางวิ่งของรถไฟฟ้าออกไป โครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพู ช่วงแครายมีนบุรี ก็มีระยะทางทั้งสิ้นนะครับ สามสิบสี่จุดห้า กิโลเมตร มีจำนวน สามสิบ สถานีด้วยกัน เป็นทางยกระดับตลอดเส้นทาง ความก้าวหน้าประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า งานโยธา เก้าสิบจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ งานระบบไฟฟ้า แปดสิบเจ็ดจุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ ภาพรวม แปดสิบแปดจุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างงานตกแต่งสถานี ก็มีการติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆนะครับ มีการติดตั้งประตูกั้นระหว่างชานชาลากับขบวนรถไฟ ติดตั้งลิฟต์โดยสาร ที่เห็นภายนอกก็มีการติดตั้งราวกันตกด้านบนของสถานี สำหรับเส้นทางนะครับ ของรถไฟฟ้าสายสีชมพูช่วงแครายมีนบุรี จุดเริ่มต้นก็อยู่บนถนนรัตนาธิเบศร์ ตรงนั้นก็เชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีม่วงสถานีศูนย์ราชการนนทบุรี จากนั้นนะครับก็จะวิ่งเลี้ยวซ้ายบริเวณแยกแคราย เข้าถนนติวานนท์ วิ่งตามถนนติวานนท์จนถึงแยกปากเกร็ด เลี้ยวขวาเข้าถนนแจ้งวัฒนะ แล้วก็ผ่านแยกหลักสี่ ลอดใต้โทเว ใต้ทางวิ่งของรถไฟฟ้าสายสีแดง ก็ไปเชื่อมกับ รถไฟฟ้าสายสีแดงที่สถานีหลักสี่ แล้วก็วิ่งต่อไปนะครับผ่านวงเวียนอนุสาวรีย์พิทักษ์รัฐธรรมนูญเชื่อมกับสถานีวัดพระศรีมหาธาตุของรถไฟฟ้าสายสีเขียว หมอชิดสะพานใหม่คูคต จากนั้นแนวเส้นทางจะวิ่งตามถนนรามอินทราเข้าเมืองมีนบุรี ตามถนนสีหบุรานุกิจ แล้วก็ไปข้ามคลองสามวานะครับเลี้ยวขวาข้ามคลองแสนแสบ หลังจากนั้นก็ข้ามถนนรามคำแหงสิ้นสุดที่สถานีมีนบุรีตรงนั้นก็เชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีส้มช่วงศูนย์วัฒนธรรมมีนบุรี ตรงนี้ก็เป็นการทางวิ่งของรถไฟฟ้าสายสีชมพูซึ่งมีการติดตั้งทางเดินฉุกเฉินแล้วจากสถานีหลักสี่วิ่งข้ามคลองเปรมประชากรตรงนี้ก็กว่าจะสร้างได้นะครับก็ใช้เวลานานเลยเพราะว่าต้องรื้อบ้านริมน้ำต้องมาเคลียร์นะครับพูดคุยกันเรื่องค่าใช้จ่าย ตัวสถานีหลักสี่นะครับเท่าที่มองนี่ก็ดูเหมือนเกือบเสร็จเลย ก็อดใจรออีกนิดนึงนะครับสำหรับโครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะในเดือนกันยายนนี้เป็นการบริการฟรีนะครับ ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามและกดสมัครเข้ามา ไว้พบกับ วี เอ็น พี มีเรื่องเล่าได้ใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ